อ๋อคือ วันนี้ก็ถือว่า เป็นดิถีปีใหม่นะคะก็คอยเลิกยามมานานแต่เนื่องจากว่าท่านก็ติดภารกิจและพอหลังจากนี้ไปก็มีภารกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวท่านผอ.ก็ต้อง ดูแล พวกเราชาวการศึกษาเอกชนไม่ใช่เฉพาะเอกชนสามัญอาชีวะแต่จะต้องดูแลทั้งหมดเลยในภาพรวมทั้งจังหวัดอันนี้จะถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเรานัดแบบยามด่วน ฮอต นี่ถ้าเป็นรายการก็คือนะคะถ้าเป็นรายการก็ฮอตอิชชูว่าคือคิดว่าตอนแรกว่าจะเป็นวันศุกร์แต่เกรงว่าวันศุกร์ท่านอาจจะติดภารกิจอะไรต่างๆอีกก็ถือว่า นัดแบบ ด่วนอีก็เลย มาอวยพร ให้กับท่านเนื่องในปีใหม่แต่ถามว่าโดยภาพรวมแล้วเรานั้นปีใหม่ปีเก่าก็ความเสมอต้นเสมอปลายระหว่างท่านกับพวกเรานั้นเราก็ไม่มีคำว่าปีเก่าปีใหม่แต่ในส่วนนี้ก็เพื่อเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ถือปฏิบัติกันมาเราก็ระลึกถึงท่านตลอด เรามีทุกข์เราก็นึกถึงท่านเรามีความสุขเราก็นึกถึงท่าน ในวันนี้ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจง ดลบันดาลให้ท่านครอบครัวและเจ้าหน้าที่พนักงาน ในที่ทำงานทุกท่านจงประสบแต่ความสุขตลอดไปขอให้ ท่าน เป็น ร่ม ถ้าจะร่มบารมีก็ไม่ได้เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราที่จะ ให้พวกเราได้ปรึกษาหารือได้ช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนาการศึกษาเอกชนของเราตลอดไปค่ะ
สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมท่านผอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนค่ะท่านค่ะ
เดี๋ยวของโรงเรียน
เอาของเรียนจะไปที่
เรื่องนั้นน่ะ
อาจารย์
บอกอะไร เอาของใครอีกเอามอบให้เด็ก
เอามา ของอาจารย์สุพิษมาของโรงเรียน
น้ำท่วม
น้ำท่วมค่ะ
ในนามวิทยาลัยเทคโนโลยีบรรพ
นั่น
ในวาระดิถีปีใหม่
อยากเปรตนะครับจันนั้น
ก็ขออวยพรให้ผอ.สช.จังหวัดยะลาจงมีแต่ความสุขความสุขตลอดชีวิตนะคะ
ยาวเลยยาวเลย
ยาวเลยอวยพรทีเดียวนี่ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
นี่ เรียนสิหรือว่าเลส เห็นก่อน
นะคะเป็นนั้นไม่กล้านะคะขอให้อำนาจคุณศรีรัตนตรัยได้คุ้มครองดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญขอให้ท่านมีพลังกายพลังใจที่จะดูแลพวกเราค่ะ
เออ อีกไหม ก็ขอบคุณนะครับ มากันทุกปีจำกันได้ ก็ถือว่าเรารักกันยั่งยืนยาวนาน ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับ ปีมังกรทองนะครับทางจีนก็ว่าเป็นปีมังกรทองเป็นปีมงคล เพราะฉะนั้น ใน วาระขึ้นปีใหม่นะครับ ผมเองก็ขออาศัยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ และบารมีของเจ้าพ่อหลักเมืองที่ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเราชาวจังหวัดระนอง ได้ดูแลปกปักรักษาพวกเราให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพจิตที่ดี และก็สามารถทำงานบรรลุสำเร็จผลตลอดปีมังกรทองทุกๆคนขอบคุณมาก